ิดงานแล้วงานแสดงนวัตกรรมอาคารระดับโลก NOVA บิลเอ็กซโ2023ได้รับเกียรติจากดรอาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีกิติคุณผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยรังสิตประธานในพิธีโดยงานแสดงนวัตกรรมอาคารการออกแบบและผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับอาคารและสิ่งปลูกสร้างโดย EEC Academy และพันธมิตรได้ชูไอเดียนวัตกรรมอาคารยุคใหม่ตอบโจทย์สามิติสำคัญ โดยงานในครั้งนี้นั้นยังมีในเรื่องของการเสวนารวมกูรูแนวหน้าในทุกศาสตร์ทั้งในด้านสถาปตัตยกรรมวิศวกรรมการบริหารและเทคโนโลยีอาคารอสังหาริมทรัพย์และการวางผังเมืองเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีและโลกที่ยั่งยืนระหว่างวันที่13-15กันยายนนี้ณฮ .103-104 ไบเทคบางนาคาดผู้เข้าชมงานมากกว่า1,000คนเงินสะพัดหลายพันล้านบาท ครับก็วันนี้รู้สึกปลื้มใจมากเลยครับว่างานนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยครับเรามีผู้สนับสนุนพันธมิตร37องค์กรเราม,มีผู้หลักผู้ใหญ่กูรูคนที่รู้จริงในเรื่องของนเนตวกรรมที่เราได้เรียนเชิญแล้วท่านกันมากันจริงๆนะครับอย่างล้นหลามนะครับเราก็ไม่ได้เชื่อ,อไ,มไม่ได้คิดว่างานจะมีทุกท่านจะได้ให้เกียรติเราก็มาร่วมอ่านล้นหลามมากมายขนาดนี้ครับดูสภาพรอบๆนี่นะครับ แล้วเรียกว่าคนที่รู้จริงในเรื่องของอการพัฒนาแบบยั่งยืนในเรื่องของแก้วิกฤตสิ่งแวดล้อมโลกอยู่ในวันนี้รวมตัวอยู่ที่ทั้งหมด้วครับครับก็เป็นแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับผมก็เป็นนักนวัตกรรมคนหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวผมเองยังมองว่ายังมีน,นวัตกรรมหลายๆอย่างที่แม้กระทั่งตัวผมเองก็ยังไม่เห็นไม่รู้ไม่สัมผัสมาก่อนอันนี้หมายล่าสุดมีการเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อน มาเปิดตัวที่ในงานนี้เยอะมากเลยครับผมก็คิดว่าขนาดผมยังตื่นเต้นยังรู้สึกตื่นเต้นไปกับน,นวัตกรรมต่างๆที่แสดงรอบตัวอยู่ขนาดนี้ผมคิดว่าถ้าทุกท่านได้มีโอกาสเข้ามางานนี้ผมว่าสนุกสน,สนุกแน่นอนครับสนุกกับเทคโนโลยีกับน,นวัตกรรมครับเ,เราเราเน้นเรื่องของเนื้อหานะครับคืองานนี้เนี่ยอตอนแรกพูดไปเนี่ยทางฝ่ายธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่า คือเราบอกว่านี่ไม่ใช่งานแสดงสินค้านะครับคือ,อเป็นมหากรรมนวัตกรรมทเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตสิ่งแวดล้อมของโลกไม่ใช่งานแสดงสินค้าทงฝ่ายขายตกใจมากเลยไม่ใช่งานแสดงสินค้าหรอครับแล้วผมจะขายมูดได้ไงครับมันคือเราเน้นเนื้อหาครับแล้วก็เราคัดสรรด้วยครับเชื่อไหมครับเราไม่ยอมให้เ,เรียกว่าไม่อยากให้งานนี้เหมือนกับงานแบบเหมือนกับเป็นโทโปรอย่างเงี้ยนะครับ พราะงานนี้ทุกคนมาเนี่ยมันมีเนื้อหาแน่นๆอยู่ในงานนี้มีสิ่งที่คิดว่าจะสามารถนตก,กรรมที่เป็นประโยชน์เราสามารถจะไปใช้ประโยชน์ไป,ไปใช้งานได้จริงๆอยู่ในงานนี้แล้วเราก็ต้องการจะเชื้อเชิญให้ทุกท่านเนี่ยได้มาค้นหาเราใช้คำว่างานจะเป็นงาน discovery แล้วก็คนที่มาจะสามารถหาคำตอบเพื่อจะไปใช้งานในงานของตัวเองได้จริงๆด้วยตัวเอง เป็นคําตอบของท่านเองนะครับในงานนี้ครับก็มีจากต่างประเทศหลายประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศเกาหลีนะครับเรามีบริษัททุนใดมาเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยที่มีที่มีความเร็วสูงสูงขนาดไหนท่านทราบไหมครับสูงสูงความเร็วสูงขนาดเหมือนกับรถวิ่งเลยครับเทคโนโลยีนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแล้วก็เอายกมาทั้งชุดเลยนะครับเอาลิฟต์ตัวจริงมาเอาตัวขับตัวจริงมานะครับคนไทยมางานนี้จับแตงมากครับ ท่านจะไม่เห็นท่านจะไม่เห็นแม้กระทั่งงานแบบนี้หรือขอแสดงแบบนี้ท่านไปเกาหลีท่านก็ยังอาจจะไม่ได้เห็นแต่เพราะเพราะเขาเอาไส้ในนมาแสดงเลยนะครับเป็นต้นครับก็ยังมีผมคิดว่า,เ,าเรียกว่าทเทคโนโลยีชั้นนําในโลกนี้วันนี้มาจัดแสดงในงานนี้ครั้งแรกเลยครับอ,อีกรายหนึ่งอยากจะพูดถึงนิดนึงก็คือบริษัทฮิวตินะครับจากจากสวิสเนี่ยนะครับเอาเครื่องมือทางด้านการก่อสร้างที่เป็น smart tools นะครับ จะ,จะเป็นสมาร์ททูลแล้วลักสิงวัลล้อมด้วยคือปกติเราใช้เครื่องมือเนี่ยเ,เราไม่รู้ว่าใช้ไปกี่ชั่วโมงแล้วใช้อย่างงานยังไงแล้วมันก็จะทำให้เกิดฝุ่นท่านทราบไหมครับเครื่องมือสมัยนี้เพื่อลักสิงวัลล้อมเป็นเครื่องมือที่สามารถจะเก็บฝุ่นได้ด้วยนะครับแล้วใช้แล้วใช้ระบบที่เป็นสมาร์ททูลท่านสามารถรู้ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ใช้ในการก่อสร้างอันนี้ใช้งานไปยังไงที่ไหนยังไงครับคำถามนี้มักจะถูกถามนะครับ ผมผมผมมองนะครับตอนแรกผมก็มองว่ามันน่าจะทําให้เกิดการหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจจากงานนี้หลายพันล้านบาทนะครับตอนนี้ผมมองมองไปแล้วเนื่องจากว่าธุรกิจการก่อสร้างเนี่ยมันมุนค่าเป็นล้านเป็นล้านกว่าบาทแล้วล้านบาทต่อปีนะฮะแล้วสิ่งที่กิจกรรมที่เห็นเห็นคนที่มาเห็นเห็นเรียกว่าบุคคลเอ่อคีย์เพอร์เซนที่อยู่ในวงการที่มาในงานนี้ผมว่ามันมันจะเป็นนับเป็นหมื่นล้านนะครับ ที่มาในงานนี้แล้วทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างดียิ่งครับค,คุณเจนคุณว่าไงครับจะมีการต่อยอดไหมครับก็เนื่องจากงานปีนี้นะคะมีความประสบความสําเร็จค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ระวัง,งแผนว่าปีหน้าเราอาจจะขยายสเกลหรือว่ามีการนํานวัตกรรมต่างๆจากต่างประเทศเข้ามามากขึ้นค่ะครับก็ออออออโมอตโต้อย่างหนึ่งของงานนี้คือคําว่า ESI ครับคือคือ EC แลว Connect the i s l ก็เราเราคิดว่าความประสบความสําเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แค่บูธที่มาแสดง ไม่ใช่แค่เป็นการแสดงเทคโนโลยีเราเป็นการดิสค o เวอรี่อย่างที่พูดเนี่ยแล้วเราใช้คำว่า connect the I dot I นี่คือ innovation แล้วเราเชื่อมโยงคนเข้าด้วยกันคำตอบหรือสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นสิ่งที่ดีเราบอกว่าทำสิ่งดีๆร่วมกันอันนี้ก็ connect the I dot แล้วเราบอกว่าไอ้ที่นี้นวัตกรรมเนี่ยอย่ามองว่าเป็นเรื่องยากนะครับเราใช้คำว่า ESI คือคำว่า easy จริงๆคำว่า ESI มันมาจากคำว่า ecosystem มาจากคำว่า e sustainability มจา,า Sustain ability, มจากคำว่า innovation ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เราเราบอกว่ามันไม่มีอะไรที่ impossible มัน impossible นะครับแล้วงานเนี่ยเราเป็นตัวที่กระตุ้นแล้วทำให้คนรู้ว่าสิ่งที่คนกำลังจะทำสิ่งที่เรากำลังพูดกันในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยมันมันไม่ยากอย่างที่คิดครับครับก็ครับก็ขอเเชิญนะครับถ้าไม่มางานนี้ท่านจะเสียายเป็นอย่างยิ่งเลยครับงานนี้ไม่เคยมีมาก่อนแม้แต่งตัวผมเองอยู่ในแวดวงสถาปัตยกรรมก็ไม่เคยเห็นงานอย่างนี้มาก่อนนะครับงานนี้อยู่ที่ใบแท็ครับ จัดวันที่13-15กันยายนพอ103-104ครับ